กราบนมัสการค่ะปู่ค่ะ
สาธุสาธุแต่ขยะ
แต่กะยะ
บอกแล้ว
เนาะค่ะ โอ
บอกว่าแล้วเอาเด้อเก้าสองมันบอกเลย
้ <laughs> นี่ค่ะ อ่า ลาวเนาะค่ะชุดวินก็มีสองกับเก้าเนาะค่ะปู่ชุดวิน ส่วนเลขวิ่งรูดก็มีสองกับเก้าเข้ากับสอง ทั้งสองทั้งเก้าเนาะค่ะ มานำกันเลยเก้ากับสองสองกับเก้านี่ เลขออกเก้าศูนย์เก้าสองห้าสองสองตัวเก้าสองเนาะค่ะ เก้าสองเต็มเต็มมาตรงๆเนาะค่ะเก้าสองเนาะ
บ่ผิดดอกเลยวิ่งเฮ็ดจังไดก็บ่ผิดถึงว่าบ่มาสองตัวก็ต้องมาตัวหนึ่งจะได้
จ้ะ แล้วก็ปู่จำให้ศูนย์เก้าสองเนาะค่ะโอ้ย คันแม่น อ่า มันก็มาเป็นเลขสาม
ฝันคือตอนของบ่เอาเนาะเหลืออายุเล็กน้อย
นะ แม่นอยู่ฝันว่าหลานชายเสียชีวิต
หลานชายว่าตายอ่ะ
ฝันว่าหลานหลานชายเสียชีวิตตั้งแต่งวดที่แล้ว ปู่ฝันนั่น อ่า
เมื่อวัน
พศสองห้าสองห้าเข้าสามตัวไหมคะปู่
วันศุกร์ มันมันมาออกย้อนหลังเนาะ
จ้ามาออกย้อนหลังพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
นี่กะ
พศเกิด
อันฝันมา ฝันเมื่อคืนว่านเมื่อคืนวันโกนนี่ก็เชื่อออกเมื่อวันที่สี่นี่ที่เก้าเจ็ดเก้าศูนย์นี่
จ้า มันมัน
อ่าเลขเอาเลขวินมาเลย
มันผันไปออก
เขียนเลยมั้ง
มันออกสามตัวพศเลยเนาะค่ะปู่เก้าสองนี่ก็
เขียน
เนี่ยเก้าสองอันนี้ให้ตรงๆมาลางบัดนี้ศูนย์เก้าไหมค่ะปู่ เก้าศูนย์เก้านี่ไปลาวอุบลเนาะค่ะปู่เนาะ
ไปอุบล ได้ทั้งอุบลได้ทั้งอุดรหมดเลย
โอ้ <laughs> งวดนี้มาทั้งอุบลอุดรเนาะค่ะ
ได้มาทั้งสามตัวทั้งอุบลทั้งอุดร
จ้ะ งวดที่แล้วก็แตกสามตัวเข้าศูนย์สองเก้าโอ้แรงไหม มาเลย
เขา เอาหาศูนย์อีกเขาสองอันนี้อีกถืออีกหมดหมดแล้วมากก็ได้สามอย่างฮะ
เนาะ บ้านลาวอุบลคือไปทุกงวดจ้ะค่ะปู่ลาวอุบล
ดวงมันไปทั้งคนบ่อยว่าอยู่
เลขวิ่งเลขวิ่งนี่ โอ้ สามงวดติดติดเว้นแค่งวดเดียวนึง
เดี๋ยวก็เลขวิ่งพันเปอร์เซ็นต์แล้ว
จ้ะ
ผมร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
แม่นมากเนาะค่ะ บัดนี้ก็สิได้ตามต่อเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ปู่ก็สิ ไปธุระอีกเนาะค่ะ
เอาไว้โลดไปตุลาบ่มีเวลาให้
จ้ะ เอาต่อเอาต่อเลย
วันที่ยี่สิบสี่นี่ วันพุธยี่สิบสี่
ค่ะ ลาวพัฒนาเนาะค่ะ เขียนก่อนยี่สิบสี่ กันยา ใกล้สิสิ้นเดือนอีกแล้วเนาะค่ะปู่
ห้าหกมือก็หมดแล้ว
จ้ะ หาหกมื้อหมดแล้วบัดนี้ก็สิเป็นรัฐบาลไทย <laughs> ไป รุ่นไทยรุ่นลาว
บันไทยเก็บได้นะเอามือจะจ้อมันโลด
<laughs> เมื่อคืนนี่
เอาไปเอาไปได้เบิดคนมาลืมมันบ่ซื้อ
แม่นอยู่ค่ะปู่
คนบ่เบิ่งนำคนมันเบิ่งแล้วก็มันลืมให้เจ้ามือจะจ้อมันเลยคนจังสิถือ
แม่นอยู่ค่ะ ชุดเดียวเนาะเน้นๆไปเลยเนาะค่ะปู่
อัดไว้เลยบ่ต้องเอาหลายตัว
บัดนี้อันนั้นชุดวินมีหยังแหน่ค่ะปู่เลขวิน
ศูนย์สองสี่เจ็ดเก้า
ศูนย์สองสี่เจ็ดเก้าค่ะ บัดนี้อัน
เออ สี่กับว่าออกมาเลย
วิ่งรูดจ้ะ
วิ่งตัวเดียวคือคือสี่เหรอมั้ง
วิ่งรูดมีตัวเดียวบ่ค่ะปู่
เก้าตัวหนึ่งกับศูนย์
อ่าตัวแรกก็คือสี่บ่จ้ะหรือเอาตัวใด
ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สี่เก้าออกมาเลยสามตัว
ศูนย์เนาะค่ะสี่เก้าเนาะค่ะ เน้นบัดนี้ค่ะปู่
แต่ เน้นตัวเดียวคือสี่ศูนย์กับเก้าตัวรอง
จ้ะ
คือทุกงวดนั่นนะ
บางบางหันก็เข้าตัวเน้นด้วยเนาะ ตัวเน้น เข้าสองตัว สาม สามตัวนี่มาสองก็โอ้กำไรอยู่ดีเนาะค่ะปู่เนาะ
ได้ยินเสียงเสียงคนบ่เดี๋ยวว่าเปิดแห้งหลาย
ได้ยินอยู่ว่างั้น
ไปส่งเขาเขาครับบ่ ตรงที่คนเสียเนี่ย
จ้ะ
เห็น เสียงเสียงเขาโทรศัพท์บ่
บ่บ่บ่ได้ยินล่ะค่ะปู่ได้ยินแต่แจ๊กวังเดียวเท่านั้นล่ะ
อ่า เสียงเสียงเลยเขาโทรศัพท์บ่
บ่เข้าแล้วค่ะ
มันผิดมันผิดกฎอยู่บ่เสียงเขา
คันเสียงเพลงบ่เป็นหยังเอ้ยคันเสียงเพลงอั่น ลิขสิทธิ์บ่ได้ค่ะ
แต่เสียงเครื่องเสียงหยังบ่เป็นหยังแม่น่ะ
อ๋อบ่เป็นหยังค่ะแต่ว่า
อ่า
อ่ะบ่ดังแล้ว
ก็
สามตัวค่ะปู่
ทำตัวหลักสองหลักร้อย สองแปดสี่สองเจ็ดสี่สองเก้าสี่
สอง สองหยังก่อปู่อันแรก
สองแปดสี่เจ็ดสี่เก้าสี่หลักร้อย
สองแปดสี่ สองเจ็ดสี่ สองเก้าสี่ค่ะ
เอาเลขฟันตะคูหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์น่ะ
เจ็ดเก้าศูนย์ค่ะ
เลขไก่เลขไก่ใส่นี่
เลขไก่เนี่ยจับไก่ใส่เข่ง
ต้องโตไปนะ
จ้ะ
สองสี่
สองสี่ค่ะ
ศูนย์สี่ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์สี่บ่ค่ะปู่
อ่าสองสี่
สองสี่แล้วก็อีหยังอีกค่ะ
หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์เก้าศูนย์
หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์เก้าศูนย์ค่ะ
หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด
แล้วก็หนึ่งสี่เนาะค่ะ หนึ่งเจ็ดค่ะ
สี่เจ็ดสี่แปด
สี่เจ็ดสี่แปดค่ะ
สี่เก้า
สี่เก้าค่ะ
ห้าเจ็ดห้าเก้าห้าแปด
ห้าเจ็ด
จบ
ห้าเก้า ห้าแปดค่ะ
เพราะนั้นว่าหมดแล้ว
สี่เก้าห้าเจ็ดห้าเก้าห้าแปด ความฝันมีเจ็ดเก้าศูนย์อันเดียวเนาะค่ะปูเนาะ
เลขติดสี่
เลขติดสี่
สี่ ศูนย์สี่สองสี่
เดี๋ยวเด้อค่ะปูสามตัวเน้นตัวใดจ้ะ
เลขติดสี่
สองแปด
เน้นสองหาง
ฮะ
เน้นสองหางเน้นเจ็ดกับเก้า
เน้นเจ็ดกับเก้า ก็
สองเจ็ดสี่สองเก้าสี่
สองเก้าสี่แม่นบ่ค่ะ
สองเก้าสี่สองเจ็ดสี่
สองเก้าสี่กับสองเจ็ดสี่เนาะค่ะตัวเน้นเนาะแล้วก็สองตัวจ้ะปู
สองตัวก็เก้าสี่เจ็ดสี่
เก้า สองตัวสี่เก้าส่วนดอก แม่นบ่ค่ะปูสี่เก้า
อ่าครับเจ็ดสี่นั่นสี่เจ็ดนั่น
สี่เจ็ด สี่เจ็ดมีบ่คือบ่มีมีแต่ห้าเจ็ด
มีตัวยังครบบ่มีก็จะครบบ่
สองสี่หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์เก้าศูนย์ หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์สี่แปดสี่เก้าห้าเจ็ดห้าเก้าห้าแปด
สี่ศูนย์มันมันลงสองเทือบ่
โอ้แม่นี่ดีตัวละ สี่ศูนย์ลงสองเทีย
ตัวนั้นล่ะเอาเอาเอาตัวนั้นล่ะ เน้นๆไปเลย ไปสี่เจ็ด
เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นสี่เจ็ดเนาะค่ะปูเนาะ
เขาบนให้แล้วอย่าลืมเด้อ
<laughs> สี่เจ็ดเด้อ
เขา เขาบนตีให้แล้วเด้อจำหมดเด้อ
<laughs> เดี๋ยวนะ <laughs> อ่า สี่เจ็ดหนึ่งตัว
รับศูนย์ก็ รับศูนย์ก็เอาสี่กับ สี่ศูนย์กับเก้าศูนย์เด้อ ตัวเน้น
เดี๋ยวนะค่ะ อ่าเน้นที่สี่ศูนย์กับสี่เจ็ดเนาะเนาะค่ะปูแม่นบ่ถูกเนาะ สี่เจ็ดกับสี่ศูนย์สองตัวอ่ะ เดี๋ยวตัวเน้น
สี่เก้าเด้
เดี๋ยวเด้อค่ะปูตัวเน้นมีสี่ศูนย์สี่เจ็ดสี่เก้าหลายอย่างอีกปูค่ะปู
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์ค่ะ
เอาเอามีห้าเจ็ดกับห้าเก้านี่พอแค่นั้นละ
เอาห้าเก้าเนาะค่ะ ห้าเก้าแล้วก็ห้าเจ็ดเนาะจ้ะ
ตัวเราสอบส่วนตัวเริ่มมีสามหางเด้อ
ตัวใดค่ะปู่
ตัวพันพันขาดนั่นน่ะ
ตัวใดค่ะ
สี่เก้า สี่เจ็ดสี่ศูนย์
สี่เก้า
ไปไปดาวไปเลยตามหางนี่
สี่เก้าสี่เจ็ด สี่ศูนย์
อ่า
สามตัวเนาะจ้ะ ใส่ดาว
ชุมักตัว สมมากมันที่เขาได้ตัวดาวนั่น
แม่นอยู่ค่ะตัวดาว
เอาหายามแล้วก็หายะแอมนั่นเด้อ
เอ้ย <laughs> งวดที่ผ่านมาก็เข้าเก้าสองนะคะไอ้ดาว แล้วก็อุบลเด้อ
อ่า เอาอยู่ในบ้านเอาเบิ่งเอาเด้อไทย
ทางอุบลก็อย่าลืมมาเบิ่งแหน่เด้ออุบลเนี่ย เดี๋ยวเด้อค่ะ
เอา
ขอทวนตัวเลขแป๊บนึงเนาะค่ะปู่ อ่ายี่สิบสี่กันยาสองห้าหกแปดเนาะค่ะลาวเพื่อนบ้านเนาะ
อ่า
วันวันพุธ ชุดวินมีศูนย์มีสองมีสี่มีเจ็ดมีเก้าวิ่งลูดมีศูนย์มีสี่มีเก้าเน้นที่สี่เนาะค่ะสามตัวมีสองแปดสี่สองเจ็ดสี่สองเก้าสี่เจ็ด เก้าศูนย์ สามตัวเน้นที่สองเจ็ดสี่แล้วก็สองเก้าสี่เนาะค่ะ ความฝันเนอะเลขเจ็ดเก้าศูนย์เนี่ยค่ะปูฝันว่าจับไก่หนึ่งตัวใส่เข่งเนาะค่ะ แล้วก็สองตัวมีสองสี่หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าเจ็ดห้าเก้าห้าแปด เน้นเน้นสี่ศูนย์เก้าศูนย์ สี่เจ็ดสี่เก้าห้าเจ็ดห้าเก้าเนาะค่ะเน้นแบบอันนี้ปูชอบส่วนตัวนะคะมีสี่ศูนย์สี่เจ็ดแล้วก็สี่เก้านะคะถูกป่ะคะปู
อ่า ตามหางมีดาว
จ้ะ แต่ว่าบ่ได้ท่านได้เว้าเรื่องเรื่องที่ผ่านมาเนาะค่ะเรื่องความฝันเว้าไปแล้วนี่เนาะค่ะปู่เนาะฝันว่าอั่น
อ่า
พศ
มัน
หลานหลานนั่นเสียชีวิตเห็นไหมหลานมีชีวิตอยู่ปกตินี่แหละ
มันบ่ออกมือไปมันออกมันออกตามหลัง
แต่ว่า จ้ะมาออกตามหลังฝันแต่งวดที่แล้วเนาะค่ะเกิดสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ปรากฏว่าสองห้าสองนี้มาออกสามตัวเลยเนาะค่ะปู่เนาะ
ออกช้า
สองห้า จ้ะ แล้วก็อายุเพิ่นสามสิบสามเอ้ยสี่สิบสาม สี่สิบสามบ่มาอายุเนาะแต่ว่ามาออกพศเกิดเนาะค่ะ
ๆสามมันออกก่อนหัวหนึ่งเด้อ
จ้ะ ก็ถือว่าฝันแม่นอยู่เนาะค่ะแต่ว่าไม่ได้ออกงวดนั้นมาออกงวดนี้ ต้องตามกันฝันจั่งซี้คือแม่นแท้ล่ะค่ะปู่
บ่ฮู้ถ้าเบิ่งมันสิมานี่เก้าสี่ศูนย์นี่บ่มาลาวก็เท่าเลยวันที่หนึ่งอ่ะ
เก้า
เก้าศูนย์ เก้าศูนย์เจ็ดเก้านี่เท่าเลย
อ่ะ
หวยใหญ่เหมือนบอกหวยลาวเลย
สังเกตเบิ่งตอนนี้เล่าบนหลักหน้ามีศูนย์ตลอดนะคะปู่เนาะ ช่วงหลังมานี่ มันออกเก้าศูนย์เนี่ยงวดงวดต้องหันนี่เก้าศูนย์งวดที่แล้วก็ศูนย์ห้า
ศูนย์นะเหมือนต้องหันกับ ต้องหันกับ หมดก่อนก็ สี่ศูนย์ห้าศูนย์เนี่ยนะ ก็มาหมด
มานี่ งวดถัดไปอีกก็หกศูนย์เนาะค่ะ เนี่ยสามงวดติดศูนย์อยู่ข้างหน้า
ศูนย์มันบอก หาย
แล้วก็เว้นงวดเดียวกับศูนย์ศูนย์ศูนย์อีก แล้วก็หนึ่ง
อ่าเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์ได้โยม
โอ้ย ค่ะ
โยมโจมีกำลังใจ นะฮะ มาเป็นสายบุญในญาติโยมนั่นแหละ เลย กดในกดศีลบ่พอซื้อก็ซื้อบ่พอซื้อก็บ่ต้องซื้อปล่อยผ่าน
<laughs> บ่พอซื้อก็บ่ต้องซื้อติ
บันเทิงไป
จ้ะดูเพื่อความบันเทิงเนาะค่ะปู่เนาะ
คิดตามใจไป
นี่ค่ะ
เบิ่งซีเรียสเขาแก่ซีเรียสเขาก็ได้เขาว่า มันก็เป็นแค่แนวทางเนาะ
จ้ะ
ลูกบอลมันกลมๆเดี๋ยวมันจะปีนมาให้เฮาบ่
<laughs>
อยู่น้ำบุญวาสนาญาติโยมนั่นน่ะ อ่าขอให้ร่ำให้รวยขอให้เฮงๆปังๆเด้อโยมโจ
สาธุค่ะปู่ค่ะ
รักษาเทวดาคุ้มครองให้ตลอดปลอดภัย
สาธุค่ะปู่ให้ เอฟ ซี เพิ่นมีโชคนำเนาะค่ะปู่เนาะ
นะ ทุญาติโยมกับบ่งว่าคือกันล่ะคนรักษาเทวดาคุ้มครองเหมือนกันนะสาธุสาธุ
สาธุค่ะปู่
ให้เฮงๆปังทุกคนเด้อสาธุ จบคลิปแล้ว
จ้ะ ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะปู่ค่ะ
เอาเยอรมัน เอาเยอรมันมาดูเอาเด้อ ปู่ไม่ได้อยู่บ้านวันนี้ไปงานศพพระ
จ้ะ เอาเพิ่นได้เพิ่นได้ยินอยู่ดอกค่ะปู่
อ่า สาธุสาธุ
สาธุค่ะปู่กราบขอบพระคุณค่ะกราบนมัสการค่ะปู่ค่ะ
เอารวยๆเฮงๆปังๆ
จ้ะ โอ้ปู่อวยพรให้ดีดีนะคะคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี มื้อนี้ก็แต่เช้าแน่เพราะปู่สิไปธุระเนาะค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภมีหมานผู้ใดเคยได้ก็เคยเบิ่งปู่แล้วก็บ่ผิดหวังเนาะค่ะ ไม่ว่าจะไปทั้งอุบลเนาะค่ะทั้งอุดรเนาะ ภาคกลาง ก็มีโชคมีลาภมีหมานกันทั่วทั่วหน้างวดก่อนปู่ก็แตกสามตัวเนาะค่ะเข้าทั้งเลขวิ่งเนาะ ชุดวิ่งงวดนี้ก็เข้าอีกแล้วเนาะค่ะสองตัวแถมเลขความฝันก็เข้าย้อนหลังตามหลังอีกเนาะค่ะโอ้ย ฝันแม่นแท้ๆเนาะค่ะกันฝันว่า อ่าผู้ใดเสียชีวิตจังซี่ ส่วนส่วนใหญ่เนาะค่ะคันบ่ออกเลขอายุก็สิออกพ.ศ.เกิด คันแม่นบ่ออกวันนั้นก็ต้องตามนะก็คือจั่งปู่ฝันจังซี่ล่ะ เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะ ว่า มาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ แตกฮอดสามตัวเนาะค่ะคันสิว่าไปแล้วแตกสามตัวสองงวดนี้เลขความฝันงวดนี้เข้าสามตัวเนาะ กับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ ผู้ใดอยากร่วมบุญร่วมทานกับปู่เนาะค่ะ อ่า โอ้แอดก็ ลืมให้เบิ่งเนาะ นี่ค่ะ ล่างสุดเด้อค่ะนี่เด้อ อันล่างสุดค่ะ นี่ค่ะเบิ่งดนบ่ได้เนาะค่ะ ได้ผิดกฎเพิ่น อ่า ออกพรรษาเนาะค่ะออกพรรษาปู่ก็จะมี อ่า กฐินเนาะค่ะเป็นบุญเป็นกฐินอยู่เนาะค่ะผู้ใดอยากร่วมสร้างบุญสร้างกฐินนำปู่ก็ระบุก็ได้เนาะค่ะผู้ใดอ่า โอนบัญชีหรือจั่งใดโทรหาปู่โดยตรงก็ได้เนาะค่ะในการ สร้างบุญ สร้างทานเนาะค่ะ ต่อบุญกุศลให้ตัวเองในทั้งภพภูมินี้แล้วก็ภพภูมิหน้าเนาะ ปู่ก็อยากสร้างทางเข้าวัดตัวเองด้วยคือกันแต่ว่าอ่า จั่งใดแบบใดนี่ก็เดี๋ยว รวบรวม ได้หลายได้น้อยจั่งใดก็จั่งว่ากันเนาะค่ะ สร้างเทื่อละเล็กละน้อยได้น้อยสร้างน้อยได้หลายสร้างหลายเนาะค่ะ อ่าบ่ไม่ได้บังคับกันเนาะผู้ละเล็กละน้อยละห้าละสิบสะสมบุญไปเนาะ ก็ตามนี้เนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่ ก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อยู่ตลอด ก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมานเฮงๆปังๆรวยๆเนาะค่ะไปกับแนวทางของปู่เสือเนาะ เลขปู่นี่ก็น่าติดตามมากๆเลขวิ่งเลขรูดก็เข้าดีมากๆคือกันเนาะค่ะ ก็ โปรดใช้วิจารณญาณเด้อคุณพ่อคุณแม่ มีสติ ขอให้มีสมาธิเนาะค่ะมีสติเนาะ อ่าทางช่องก็เสนอเพื่อเป็นสื่อกลางส่วนปู่ก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ สนับสนุนซื้อลอตเตอรี่ไทยสลากกินแบ่งไทยเนาะค่ะผู้ใดซื้อลอตเตอรี่ไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะเด้อเฮงๆปังๆมันๆรวยๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ